เอาเปรี้ยวปากเปรี้ยวคอก็ยังเหลืออยู่นะครับลังสาดลองกองนานกกบของตะเมฆ ตรงหัวรถ หัวรถตีตีตะโพน ประชาสัมพันธ์ในพร้อมครับแหม่งานกระทันหันครับ งานด่วน บางคนก็ไม่รู้คนพิชัยไม่รู้เลยครับแต่คนต่างจังหวัดรู้ เพราะเป็นสื่อ ของแม่เสด็จแล้วก็เอเมืองตอน <laughs> ใครจะเป็นสื่อของแม่เนี่ยจะได้รู้ไวบางทีมีมวยกระทันหันเนี่ยอย่างไวๆเลย อ้าวตอนนี้ น้ำเงินมีห้าร้อยเอาอยากเสียตังค์อีกแล้วใส่ อยากเสียตังค์อีกแล้วมีไหมแดงมีเอา มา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 อยากเสียตังค์ห้าร้อยครบ ได้ห้าร้อยได้ ได้ได้หัวหน้าคณะเขาเล่นไอ้น้ำเงินนี่ มาต่อยสนามผมมันยังไม่เคยชนะใครเลยเนี่ย ยังไม่เคยชนะใครเลยต่อยสนามผมได้น้องห้าร้อย สามไฟสี่ไฟแล้ว ยังไม่ชนะเลย เอาให้เวลานายกเอมครับ คู่นี้หนึ่งพันบาทครับหนึ่งพันบาท ความเห็นไม่ตรงกัน พอชวนนี่สมัยแกมีชีวิตอยู่แกก็ชอบนะร้อยนึง นั่งข้างสนามนี่ร้อย เคยดูสนามผมบ่อย ผมก็เคยมาจัดที่วัดนี้สามสี่ครั้งแล้วครับ ก็ เดี๋ยววันงานแสดงมุทิตาจิตนี่ก็มาติดตามชมกันเลยครับ วันที่สิบเก้า แต่ตัวนี้ได้ต่อยบ่อยเพราะพ่อมีรถ น้ำเงินไอ้น้ำเงินเนี่ย มันได้ต่อยบ่อยเพราะว่าพ่อมีรถพ่อมันจะนำนักมวยมาได้ ไม่มีรถไอ้นี่อาศัยเข้ามาที่มีรถยนต์น้ำเงินเนี่ย ไอ้แดงเนี่ยอาศัยเข้ามา ตี ดูมันจะชนะไหมวันนี้เพชรทอง เดินเข้าไปหาครับ นี่ก็ เมื่อสักครู่นี้ก็ มีมวยแทรก คมเพชรเล็กน้องบูมการเกษตร นี่ คมเพชรเล็ก มาเอาละ สิริ สิริท้าใครไม่ท้ามาท้าน้องบูมการเกษตร ห้าร้อยเนี่ยปุ๋ยลูกเดียวอะ หมดยกแรกครับเอาคู่ต่อไปเตรียมใจรักสประวัติเมืองกับเพชรทอง มีตัวพี่ตัวน้องเพชรเงินเพชรทอง ก่อนในเขตอำเภอพิชัยก็เดี๋ยววันที่สิบเก้าครับเราได้ดูอีกแล้วเดือนหน้านะครับงานของท่านนายอำเภอท่านสุรศักดิ์วงศ์ตั้งนะครับท่านจัด เป็นรายการกุศล To Be Number One หาเงินเข้ากิ่งกาชาด ของอำเภอพิชัยนะครับยี่สิบห้าตุลาคมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันอพปรเตรียมไว้คนละร้อย <laughs> เตรียมไว้เลยคนละร้อย นะเพราะนายท่านนายอำเภอท่านบอกว่าคนละร้อยเลยถึงเป้าหมายของ ผู้นำหมู่บ้านท้องที่ท้องถิ่นเตรียมไว้เลยคนละร้อย ก่อนงานนั้นจะได้ดูมวยไทยคาดเชือกนะมวยพม่าคาดเชือกด้วยนะครับมีมวยคาดเชือก แล้วก็มีมวยไทยในการอีกเก้าคู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มวางไว้แล้วผมกับเอเมืองตอนก็กำลังเริ่มวางคู่มวยไว้นะครับ กำลังเริ่มวางคู่มวย ที่บ้านเกิดท่านพ่อนะครับยี่สิบห้านะครับที่บ้านเกิดท่านพ่อของละวานเลยครับ งานของท่านนายอำเภอสุรศักดิ์วงศ์ตั้งท่านนายอำเภอพิชัย ยกที่สอง เอาจะแจ้งเกิดได้ไหมวันนี้ เจ้าเพชรเงิน มาต่อยสนามตะเมฆไปสี่ครั้งยังไม่ชนะใครเลย วันนี้มาย้ายมาสนามของผู้ใหญ่ลำจวนบ้าง จะชนะไหมวันนี้ ส่วนของเพชรเล็กน้องบูมการเกษตรนี่ก็จะต่อยอยู่นู่น ของพักยกเจ็ดเจ็ด ของเบิร์ตกันตวิทย์ อาจารย์ดำเกิงมีศาสตร์ครับจากมวยดีวิถีไทยครับกรรมการ เอาแล้วครับไม่รอละ ไม่รอละเอาแล้วครับทางด้าน คมเพชรเล็ก เพชรเงิน วันนี้ กองทะเบียน ฝ่ายทะเบียนราษฎร์ ของอำเภอพิชัยจะได้รับการแจ้งเกิดของ เจ้าเพชรเงินหรือเปล่าครับ เฮีย เอาแล้วใส่ใส่เหมือนคู่เมื่อกี้น็อกได้น็อกพอชวนชอบไอ้มวยแบบเมื่อกี้ ไม่โดนไม่โดน มันใจเย็นไงเลยครับ มันต่อยมวยมันใจเย็นไงเลยเพชรเงินเนี่ย แพ้ชนะไม่รู้ ไม่รู้ว่าตาสิริสมทจะเดือดร้อนหรือเปล่าอะ เดินเข้าไปหาครับ คมเพชรเล็ก ขวาหลุดขวาหลุดเหมือนกัน หนึ่งพันบาทครับชิงทุนการศึกษาหมดยกที่สอง ครับ โอ้เพิ่งต่อย สาม เอ มาบัดบาทโอ้ แพ้ สาม เอ มา พอแพ้ สาม เอ จะขอแก้มือ สาม เอ ตายหนีไปแล้วครับ เออ ก็เอเขาจะจัดมาแก้มือวันนี้แหละไอ้ สาม เอ เลยหนีตายไปก่อน เออต่อยที่วิไลการอาชีพวันนั้น วันนี้จะมาแก้มือวันนี้ สาม เอ ตายไปซะก่อน ก็พวกเราชาวมวยก็วันนั้นช่วยๆกันไปแล้วนะครับ ช่วยๆกันไป วันนั้นที่บ้านนาอินครับจัดบ้านนาอินก็เก็บเงินร่วมในงานศพของเจ้าสามเอตอของอินไป ได้นิดได้หน่อยก็น้ำใจจากพวกเรานะครับชาวมวยใช่ไหมพี่สืบ <laughs> ช่วยกันได้แค่นั้นแหละครับพวกเราวงการมวย แต่วันนั้นวันเผาไม่ได้มาครับติดผมติดเลย ว่าจะมาเหมือนกันติด ตัวต่อยเยอะรุ่นนี้ ก็เตรียมมาซ้อมแล้วใครบอกว่าช่วงเข้าพรรษามวยอุตรดิตถ์ไม่มีนี่โอ้โหยังยาวเหยียดเลยครับ
ทำได้ทำเลย
เดือนนี้ก็ยังอีกหลายงานไปเดือนหน้านี่ยาวเลยเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบว่าเดือนหน้ามีที่ไหนบ้างครับ เดือนนี้ก็ยังอีกสองงานสามงานครับขวางหน้าอยู่ ก็วัน วันที่สิบแปดนี่ วัดดอยสวรรค์ดอยไก่เชีย เอาโดนแข้งครับโดนแข้งเพชรเงินเดิน น้องเล็ก มา ทีบยัน ปากขวาน้องเล็ก เพชร เพชรเงินตีคมเพชร ชิงทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทครับคู่นี้ ไม่มีการพนันครับในวัด มีแต่การชิงทุน วัดนี้วัดใหญ่วัดโตครับวัดเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ปากเอา ไม่ได้เก่งไม่ได้การแล้วก็ทั้งคู่พอกันแล้วครับคู่นี้ บิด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 เป็นตะกัดเอาสับ แม่ โดดคว้าไม้ช่วยนายกเอหน่อยเพราะอุดหนุนลองกองผมไปสามโล ยังไม่หมดนะ แตงโมยังเต็มรถเลยครับแตงโม ตั้งเอาเดินเข้าไปหาครับกำแพง ตี สุโขทัยกับกำแพง กำแพงแทงกำแพงแทง เอาเอาเอาหัวยาดำหัวยาดำ คมเพชรหัวยาดำ เออ แม่ถ้าไก่นี่อย่าครับหัวต้องตั้งไว้ ถ้าไก่นี่ไม่ได้หัวดำนะอย่าขวางขวางได้โดนเลยนะโดนแทงเลยนะ ต้องตั้งคอไว้อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง หมด ยกที่สามครับ แหมบรรยากาศดีเนาะประชวนบอกอยากดูมวยกัน ที่ช่วงที่กำลังจะ ทำการประชุมเพลิงพ่อเนี่ย ฝนลงลงปั๊บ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 บอกคำเดียวพ่อ จะดูมวยก็อย่าให้ฝนตกเอองั้นนะไม่ตกเลยครับ ไม่ตกเลย พอชวนก็ชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจวันนี้ก็ลูกๆครับทำให้ อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับพ่อนะสิ่งที่พ่อชอบนะครับทำให้พ่อ ไม่แน่ครับในร้อยวันเนี่ยอาจจะมีอีก ร้อยวันอาจจะมีก็ได้ครับ เดี๋ยวลูกๆประชุมกันก่อนถ้ามวยวันนี้สนุกในร้อยวันเอาอีกว่างั้น วันนี้ก็ ผู้ดูแลต้อนรับนักมวยต้อนรับทีมงานสนามมวยก็ผู้ใหญ่กุลครับ บริการดี เป็นห่วงผมเอาข้าวผัดกับผัดกะเพรากบมาให้ เผ็ดแท้ นะ อ๋อ เขาบอกว่าตะเมธประกบไม่ค่อยได้แล้วผัดกบให้ ขอบคุณครับอร่อยครับแม่ครัวขอบคุณนะครับวันนี้กับผมกับผู้ใหญ่จวนก็เล่นกะเพรากบไปคนละจาน กลับไปจะประกบมั่ง ยกสี่ครับ เอาแล้วคมเพชรแขนเพชรตั้งหลักแกสู้ ไม่มีอะไรมากอะ วันนี้ตีขู่เลยครับ เพชรเงินตีขู่เลย ยืดตีขู่แล้ววันนี้ตีขู่ สับ ตั้งเอา ดัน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 ตีเพชรเงิน ตีเพชรเงินเอาหกเพชรเงินเพชรเงินยาหัวยาดำ
บอกให้กดแขนลง
อย่าขวางเออ สับ เอาเอาเพิกเอา เพิกเอา เพิก เฮิบเฮิบ เฮิบเอา เอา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  แหม วันนี้จะแจ้งเกิดสนามผู้ใหญ่ลำดวนนาคมีได้ไหม เพชรเงิน กองเชียร์เงียบครับ เงียบตี ตี ตีเอา เอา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  เอา แม่ก็เรียกว่าถ้าแพ้ก็แพ้ประสบการณ์นะครับ เพชรเงินนี่ประสบการณ์จะเยอะกว่าหน่อย คมเพชรเล็กนี่ประสบการณ์ยังน้อยถือว่าชั่วโมงบินเพิ่งจะมาครับสับ เอาตี วันนี้ก็ต้องขออภัยครับ มวยขึ้นช้าหน่อย บีบตี โอ้โห ดูแล้ววันนี้ นายทะเบียนต้อนรับแล้วครับกับการแจ้งเกิดเนี่ยผมดูนายทะเบียนต้อนรับแล้ว นายทะเบียนจากอำเภอพิชัยบีบตี ปาบเอา หมดยก วันนี้ก็ต้องขออภัย ทางเจ้าภาพนะครับวันนี้มวยมันขึ้นช้าไปนิดหนึ่งธรรมดาบอกว่า พอชวนเข้าเตาแล้วก็มวยต่อยเลยว่างั้นบอกพอชวนเข้าเตาแล้วต่อยนะก็ช้านิดหนึ่ง โอ้ของเขาอร่อยใช่ไหมเออโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดำเป็นว่าบอกของเขาอร่อยจริงๆเลยละ ลองไม่เชื่อลองกินดู ลองตาดลองกองฮะเนี่ย พอซื้อตะเมดมาให้ตะเมดชิมอร่อยไหมอร่อย
เอาดังตูดสิลูก น้องเล็กเอาดังตูดสิลูก
ก็ช้านิดนะครับเนื่องจากหมอปีนี่เป็นข้าราชการนะครับเป็นข้าราชการ อยู่ สำนักงานการศึกษาเขตนะครับก็เลยต้องรอใกล้ๆงานเลิกนิดนึงนะครับเพราะขับรถให้เจ้านายด้วย แล้วก็แพทย์สนามก็เป็นทหารด้วยนะครับ ราชการก็ว่าเนาะวันธรรมดา ก็ล่าช้านิดนึงต้องขออภัยเจ้าภาพแทนนายกเอเมืองตรอนด้วย ที่ตอนนี้ไม่ใช่นายกเป็นเอเมืองตรอน ถ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นนายก
เป้าก่อนทำไมหน้าไม่เหมือนพ่อล่ะ
นะคนดวงดีครับภาคมวยจนได้เป็นนายกอะ ภาคมวยจนได้เป็นนายก
ต้องกอดอยู่นั่นน่ะกอดทำไม
ยกที่ห้าสุดท้าย ไม่มีสูญเสียแล้วคมเพชรเล็ก เร็ว เปรี้ยงเปรี้ยงเลยลูกเปรี้ยงเปรี้ยงเลย เปรี้ยงเลย เปรี้ยงเปรี้ยงโป้งป้างเอาใกล้
ไหวไหวเซ
แพ้ไม่เสียหาย ถ้าชนะเราขึ้นชั้นเนี่ย แพ้ไม่เสียหายลูกวันนี้ ถ้าชนะถือว่าได้ขึ้นชั้น
บอกว่าให้ไล่แขนรวบแขนลง
แม่ เล่งเลยปีดูแล้วว่า
แล้วเตะไกลๆ เตะไกลๆได้เข้าไป
นอกเจ็บใจในเจ็บตัวตอนนี้บอกว่าเข้าไปก็แหมเข้าไปก็ ทำอะไรก็ไม่ได้เขาก็ ที่มันเจ็บแล้วก็เกิดอาการท้อครับ
มีอะไรไหนเข้าดิ
แต่นักมวยจะท้อไม่ได้ครับจะท้อจะถอดไม่ได้
ตีดิท้อทำไมอ่ะตีดิ บีดิ บีดิ
แม่คนดูบอกว่า ดูแล้วน้ำเงินไม่มีอะไรครับ น้ำเงินไม่มีอะไรแต่แดงไม่มีอะไรมากกว่าอีกครับ เอาผู้ใหญ่เจน พอเออ ดูสู้ไม่ได้แล้ว ไม่รอ มันมันไม่เบียด เออมาเลยครับ ลองกองยังเหลือก็แตงโมยังเยอะนะ ขอบขอบคุณ มาได้เกิดละท่านนายอำเภอท่านสุรศักดิ์วงศ์ตั้งรับแจ้งเกิด สี่